สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเช้าลาวเที่ยงนะคะ ประจำวันที่ 28 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 4 นะคะ 0 0 0 0 1 ก่อนเด้อ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 6 0 8 09 นะ 30 31 33 32 33 34 36 38 0 2 4 3 0 2 4 2 4 1 4 2 2 4 2 จับคู่ก็ 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 2 4 4 2 4 3 3 4 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเที่ยง 3 4 3 4 1 4 3 1เด้ออย่าลืมแบบนี้นะ เที่ยงก็7กับ9ก็ 70 71 73 74 75 77 79 90 91 92 93 95 97 0 7 1 7 9 2 7 0 2 4 7 4 7 9 เนาะ 70 07 79 97 27 72 20 02 นะ เลขมันจะมาคล้ายๆกันนะคะ0กับ2ต่างกัน3กับ4 9กับ2เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ9กับ7 3กับ4ก็จับคู่2 4 7 2 2 7 9 9 7 2เนาะ เที่ยงเที่ยงซื้อเช้าเช้าซื้อเที่ยงเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ถึงจะน้อยนิด ก็ยังดีที่มีคนเข้ามาดูเด้อก็ขอให้โชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะสวัสดีค่ะ